สวัสดีครับ วันนี้เราก็เปลี่ยนแนวกันบ้างฮะสายหวาน
หมีหมีนู่นหมี
มีครับนุนหมี หมีหมีเอ็มครับ โนครับหลังโนหลังพึ่งครับ น่าจะมองไม่เห็น อยู่ตรงนู้นนะ ไปครับหมีหมีขึ้นแล้วครับ ไอ้รังนี้ว่าไง รังน้อยนะ
รังน้อยคงเอาไม่ได้
เดี๋ยวถ้ามีปัญญาคิดออกแล้วค่อยวนมาเอา
ไม่มี เออใช่ใช่ ถ้ามีพระองค์แล้วค่อยวนมาเอา
<laughs>
พร้อมลมยัง พร้อมยัง
ยังครับมันแดดช่วงแดดก่อน
แดดครึมๆแล้วด้วย
ไม่แดดนี้ไม่ไม่ใช่อย่าแดดอย่าแดดเหลืองอย่างเดียว
ถ้า แล้วอย่าฝนตก
อืม อย่าตินเอารถอ้อมไปเข้าทางนู้นแล้วมั้งแต่พี่เดินไปนู้น ปีนี้ไม่ดกเหมือนปีแล้วเลยว่ะแต่ผมเนี้ย
ปีแล้ว
ปล่อยตั้งสามลัง
เออ
ปีที่แล้วมาดูเดือนห้าแล้วนี่ตรงเนี้ย
เอ๊ะแต่ปีแล้วไปเกาะชายน้ำก็มีนะ
ใส่น้ำอยู่ข้างล่างพี่มีสูงรังเดียวเองตรงนี้อยู่ต้นเนี้ย
เออ นั่นเลย
ต้นไหนนะ
ต้นนี้ต้นกระถินต้นเนี้ยที่ว่าสูงอ่ะ
ไปแล้วครับ อาจจะมอง
ตามไปเลยเฉาะตามไปเลย โดนแค่นั้นก็เมาแล้ว อย่าให้มันเมาเยอะ เดี๋ยวมันเป๋ เดี๋ยวมันเสียทรง
เก็บทรงมาอยู่มันเป็นยังไงมันเป็นยังไง <laughs> อ้าว ไม่ดึงแล้วเหรอ ทำไมมันวูลีลูลีมาแล้ว
ควันอะ
โอ้ โหน้ำสุดยอดเลยครับพี่น้อง ในกล้องอาจจะมองไม่เห็นนะครับ อยู่สูง ตรงที่นิ้วผมนะฮะเนี่ย นี่ หมีหมีประจำทีมครับผม หมีเอ็ม
มันมีคอนอะไรให้จับมั้งวะเนอะ
คอในนี่ป่ะไอ ไอ หนามอะ เรียบร้อย เอาเอาทูบเอาทูบมานั่นดิ เมื่อกี้ไปชี้ไปทางไหนวะเอ็ม อ๋อ
ที่กลับ
เออนั่นแหละ
เอาทูบลงมาด้วยนะ
เคาะเคาะ เดี๋ยวเดี๋ยวมา ลงมาแล้วครับนี่ หลังแรกครับ ยอด หัวน้ำเต็มๆนะครับพี่พี่น้อง เอาไป นี่ครับ ชมหน้าของหมี
หมีสี่แม่ครับหลังนี้
โดนไปแล้วครับ
ชุบชุบชุบยังไม่เสร็จ
ควันไม่ถึง โอ้ มันทำคอนกุดนะ
อืม
โอ้ตัวอ่อน สุดยอดเลยครับขอนะครับรังนี้ นี่ครับ เจออีกรังนะครับอยู่อยู่เตี้ยๆเลยครับ โอ้ รังขาวจั๊วะ อืม อูม อืม ยอดครับ โอ้ย เป็นไงเอ็ม สวยครับ
รังอ่อน โอ้มองง่ายนี่
เนี่ยเดี๋ยวรังนี้พอตีปุ๊บไปทำไปทำใหม่แถวนี้แหละ
อืม
ไปไม่ไกล โอ้ตัวอ่อน นี่ครับ อีกรังครับรังนี้ไม่ใหญ่ครับ ไม่ถึงไม่ถึง เป่าเป่า เมื่อกี้ไม่ใหญ่รูนี้อ่ะ นะเอ็มเมื่อกี้ไม่ใหญ่รูนี้นี่นี่ดูบนนี้
หอยโข่ง
เออ นี่ครับ หลังนี้กระต้อยเดียวครับน่ารัก ครับ ผึ้งหอยโข่ง ไปครับ หาต่อครับผม เจอแล้วครับ นี่รังที่สามครับ รังที่สี่ นี่ฮะปลายนิ้วนี่ครับ สองหัวน้ำครับรังนี้ ตัดครับ ตัดอันน้อยก่อนไหมเอ็ม อันน้อย โอ้โหหัวน้ำอมไป เนาะ มาแล้วครับนี่หัวน้ำแรกครับ ทางน้อยครับนี่นี่ครับ ตัดแล้วครับ
มันรังเดียวกันไหมที่ถือนะ
รังเดียวกัน
เดียวกันครับ
โอ้โห สุดยอดครับ ถอยครับผม น่ารักนะรังนี้ โอ้
ขึ้นทั้งตัว
โอ้โห สุดยอดครับ
ผึ้งปากหนาไปเอ้ยหมีปากหนาไปแล้ว ปากล็อก
หลังนะที่หลังเป็นไงไหม
ฮะ
เออ
ไหนอะ
สองแม่
ไม่ไม่ใช่ครับไม่ได้โดน
ฮะ
ขึ้นมันขึ้นมันแพ้
ทำไมอะ
โอ้ขึ้นเหรอ
ครับขึ้น
ขึ้นไปสองแม่แล้ว
ขึ้นหน้าต้องเขารับดู ขึ้นไหม
ขึ้นเนี่ย เนี่ยเนี่ยโอ้โห
อืม
<laughs> แพ้แพ้
นี่ครับเจออีกหลังแล้วครับ พอดี ถ่ายช้าไปหน่อย นี่ครับ
หมีกำลังฉีกกอไผ่
แหะก็ไผ่ โหหลังนี้ สาหัสครับผม
ไม่คนตัดคนคนขึ้นตกลงมาเจ็บสาหัส
ใช่ครับ
คนขึ้นตกใช่ไหม
คนขึ้นตกสาหัสจากกัน ควันไปทางไหนวะนะ ไม้แห้งด้วยอะ
ปาดโถ ไม่แห้งไม่แห้ง ไกลขาดแล้วไกลขาดแล้ว ควันไปไหน
ลมพ่นเลย
เป็นใจหน่อย ไป หักหมดแล้วเหรอ เหยียบแนวไหนวะนี่
นู่นฮะ อยู่ข้างในเลยครับ แล้วแล้วไอ้ตกปลายนั่นมัน มีกระแหน่งรับอยู่ทีใช่ป่ะ
มี
จึ๊บอืม ขาดแล้วครับ พอดี
เออนะพอพอตัดปุ๊บควันท่วม
มาแล้วครับ
รับไปเลยครับ
นี่รับแล้วครับผม
เอาครบไปด้วยครับ
อ้าวพันใหญ่รับครับ เอา เลี้ยวโอ้ ตัดเสร็จควันท่วม ไม่นาน นี่รังสวยครับ ว่าจะถือกลับไปสักรังสักหน่อยรังฉีกสิบ